เปิดประวัติแวร์โซ ดาราสาวมากฝีมือ ล่าสุดโพสต์ตัดพ้อไร้งาน เงินเก็บไม่เหลือแล้ว ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ แวร์โซ หรือนิชาภาแซ่โซ มีชื่อเดิมว่านงเยาว์แซ่โซ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นนักแสดงพิธีกรนางแบบชื่อดัง ในอดีตเคยมีผลงานต่างๆ มากมาย ปัจจุบันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวหนึ่งคน คือน้องคนดีต่อมาช่วงระยะหลังแวร์โซ โพสต์ประกาศของงานทำในวงการบันเทิงบ่อยครั้ง เนื่องจากงานไม่มากเหมือนเมื่อก่อนทำให้ขาดรายได้ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง แวร์โซเคยมีผลงานแสดงภาพยนตร์ละคร หลากหลายเรื่องอาทิสุดขีดมังกรเจ้าพระยาสอง หัวใจปฐพี ห้องหุ่น รักอีกครั้ง Sing Again นอกจากนี้ยังเป็นนางแบบชื่อดังยุค เก้าสิบ ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารมานับไม่ถ้วน ปัจจุบันแวร์โซ ยังคงรับงานแสดงเพื่อดูแลตัวเองและลูกสาว ด้านชีวิตส่วนตัว แวร์โซเป็นนักแสดงนางแบบสาวสวยหุ่นดี สู้ชีวิตมากๆอีกคนหนึ่ง ปัจจุบันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวคือน้องคนดี ช่วงที่งานในวงการบันเทิงซา เธอพยายามทำงานหลายอย่าง เพื่อให้มีรายได้เช่นขายปลาหมึกย่าง แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ก่อนจะประกาศของงานแสดงในวงการบันเทิง